อันนี้เป็นสีเขียวขจีเลยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้คือสีแดงค่ะ สีแดงอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขี้ม้าค่ะ เป็นทั้ง3สีเลยค่ะ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีขี้ม้า ส่วนอันนี้เพิ่งทำนะคะ เพิ่งทำ ต้องรอให้ สีได้เต็มที่ก่อนถึงจะใช้ได้นะคะ ฝั่งนี้ทำได้เกือบเดือนแล้วค่ะ เริ่มที่จะใช้ได้แล้วนะคะ สีสวยมากเลย อันนี้คือที่เราเห็นสีแดงๆนี่นะ เข้มข้นนี่คือเรามีใส่หัวเชื้อตอนทำแล้ว เราผสมหัวเชื้อลงไป ส่วนฝั่งนี้ที่ยังเป็นสีชมพูชมพูอ่อนๆเนี่ย ก็คือเราไม่ใส่หัวเชื้อให้มันเป็นเองนะคะ มันก็จะเป็นช้าหน่อย ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ สีเขียวนะคะ ทำพร้อมกันเลยนะ ได้เกือบเดือนละ นะคะ คือมันจะเป็น สีเขียวขจีแล้วก็สีเขียวขี้ม้านะคะ คือมันจะเป็นสีขี้ม้าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือได้ทั้ง3สีเลยค่ะ เรานำมาใส่พืชผักของเรานะคะ จะดีมากๆเลย เห็นไหมคะ ผลดกมากๆเลยค่ะ นี่คือต้นแอปเปิล น้อยนะคะ แล้วก็นี่คือผักที่เก็บกินไปหมดแล้ว เก็บตัวแม่ไปกินหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ ตัวลูกหรือว่าไอ้ที่มันเพิ่งงอกขึ้นมาค่ะ ก็สามารถที่จะมาเก็บกินได้แล้วนะคะ ก็น่าสงสารน้องผัดเหมือนกันนะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ย อีแม่หลับไปแล้วนะ ตัวสลักก็ออกมากินพวกเขานะคะ อันนี้ตัดไปทำกล้วยช่ายหลายครั้ง ขนมกล้วยช่ายหลายครั้งแล้ว คือเราใช้ปุ๋ยนะคะ ผสมน้ำ ปุ๋ยหมักของเรานะ แล้วก็ปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ ผสมน้ำแล้วก็ลดอย่างเดียว ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยในร้านเลยค่ะ ปุ๋ยหมายถึงปุ๋ยเคมีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เพิ่งลงไปได้ประมาณ3วัน 4วันได้นะ เริ่มเป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมาผสมปุ๋ยแล้วก็จะรดนะคะ อีกถ้าอากาศดีก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่ก็มีผักกินแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือพระเอกของเรานะคะ ปุ๋ยชีวภาพนะคะ แล้วก็ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือขวดนี้ ปุ๋ยชีวภาพคือขวดนี้นะคะ แค่นี้นะคะพี่น้องขามาผสมกันแล้วก็รดต้นผักของเรานะคะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือต้น มะนาวไร้เม็ดนะคะ ต้นมะนาวไร้เม็ด แล้วก็ต้นพริกนะคะ ต้นพริกก็เริ่มออกดอกเยอะเลย ต้นมะเขือ นะคะ ต้นพริกนี่ออกดอกเยอะเลย ดกมากๆนะคะพี่น้องคะ เราใส่ปุ๋ยอย่างนี้มันเห็นผล ปีนี้แม่อ้อมใช้ปุ๋ยทำเองอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ใช้แล้วเห็นผลค่ะ มาแบ่งปันนะคะ ฝั่งนี้ก็เตรียมทำปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ